ว่ากันว่าไอ้ประเด็นนิติสงครามเนี่ยนะ
อืม อืม
ต้นทางที่มันทำให้เกิดการลุกขึ้นมาทำสงครามกัน <chuckles> เรื่องของ
อืม
ทางนิติเนี่ย
อืม
มันมาจากเรื่องของกาสิโนจริงป่ะ
อืม
<chuckles> มันมาจากการที่ ฝั่งหนึ่งที่คุยกันเนาะ
อืม
ในการที่จะมาเป็นพวกที่จะร่วมทางกันไปด้วยกันเนี่ย
อืม
ไม่โอเคกับเรื่องของกาสิโน
อืม
นะคะก็ถึงได้เห็นภาพออกมาเนาะแต่ในขณะที่ทางฝั่งเพื่อไทยแม้ว่าวันนี้จะมีแรงต้านขนาดไหนทั้งจากสังคมทั้งจากฝั่ง
อืม
อนุรักษ์นิยมนะหรือฝั่งอำนาจอนุรักษ์นิยมที่เขา
อืม
คัดค้านอยู่เนี่ยแต่ไม่แผ่วเลยใช่ไหม
ที่ไม่แผ่วอ่ะคือฝ่ายค้านมากกว่า
อืม
จริงเหรอ
<laughs> ฝ่ายที่ต้านน่ะ
<laughs>
อ่าฮะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกลุ่มคปทสปปสกองทัพธรรมเนี่ยนะคะ
เออ อืม
อืม
เขาก็เดินทางไปที่พรรคชาติไทยพัฒนา
อืมอืม
อืม
พรรคคุณท็อปเนาะ
อ่าฮะ
อืม
เพื่อไปถามจุดยืนของพรรคว่าจะเอายัง
อ๋
อ๋อ
ไงจะเลือกคัดค้าน
อ
โอ
หรือว่าจะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทย
้ โอ้นี่เขาแบบเจาะลายพรรคเลยเหรอเนี่ย
เขาก็ ป่าล้อมเมืองนิดนึงใช่แม้แต่พรรคคุณท็อปก็ยังโดน
เออ เออเดี๋ยวจะเดินไปด้วยที่พรรครวมไทยสร้างชาติด้วยไหม <laughs> ต้องไปให้ครบนะ
ไปแน่ๆอ่ะแต่พรรคภูมิใจไทยอาจจะไม่ต้องไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่า
เออ เออเพราะเขาเออ
โอ้
คุณอนุทินก็
ก็
ชัดเจน
พูดค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า
ชัดเจน
อืม
เสนอยังไง
โอ้โห
ก็ทำประชามติก่อน
เออ
นั่นแหละ
คือหนุนประชามตินี่คือสนับสนุนว่าถ้าทำน่ะจะ
อ่า
อ่า
ดีนะแต่สองคือถ้าพรรคร่วมไม่เป็นหนึ่งก็ไม่ต้องเอาเข้าไปโหวตนะ
ใช่
อ่านั่นแหละ
เนี่ยแหละมันก็ชัดเจนอยู่เพราะ
เขา ก็ตั้งเงื่อนไขของเขาอยู่ว่าพรรคร่วมถ้า
อืม
ค่ะ
โหวตต้องโหวตทุกพรรค
อืม
ไม่มีข้อยกเว้นพรรคใดพรรคหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เรารู้กัน
ใช่
เขาบอกห้ามยิงลูกโดดตอนแรกเราฟังแล้วเราก็มัน
ไงว่า อ่าอ่าใช่
อ่า
แปลว่าอะไรยิงลูกโดด
ลูกโดดในที่นี้ก็คือพรรคประชาชาติไง
อ่า
พรรคประชาชาติเขาประกาศว่า สมาชิกของเขาส่วนใหญ่เขาเป็นมุสลิมเพราะงั้นเขาก็
เขาเออเขา เรื่องศาสนาไงอืม
ค่ะ
มีความจำเป็นแต่ว่า
อืม
ทางพรรคร่วมอื่นเขาก็มองว่าอ้าวถ้ามันมีเหตุผลแบบนี้กันได้มันทุกพรรคมันก็มีเหตุผลได้ไง
อืม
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 เนาะ
ใช่
แต่ว่าเรื่องที่เขายืนยันว่าจะสนับสนุนล่าสุดก็คือเรื่องงบประมาณปี69นะคะ
ใช
อ่า
่
เคาะออกมาแล้ว
โฆษกของพรรคคุณแนนบุญธิดาเนี่ยออกมาบอกว่า ล้านเปอร์เซ็นต์พรรคภูมิใจไทย70เสียงจะยกมือผ่านงบปี69
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าไม่ต้องไปปั่นกัน <laughs> ว่าใครจะคว่ำงบนะคะ
อืมใช่
ใช่
ไม่
ก็ฉลุยแน่นอนคือถ้าเราพูดตามตรงอ่ะโหมีใครไม่เอา
ใช่
อืม
ใช่ใช่
ทุกคือในที่นี้หมายถึงทุกพรรคที่เข้ามาเป็นฝ่ายบริหารน่ะ
ใช่
เขาต้องการงบไปทำสิ่งที่เขาได้พูดคุยกับประชาชนไว้
โครงการต่างๆเต็มไปหมด
เขาก็ต้องการทำแบบนี้แล้วโอ้โหถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณอยู่ๆก็ไม่ฉันไม่พอใจฉันก็จะล้มฉันก็จะยุบสภาแล้วประชาชนที่เขารออยู่อ่ะ
ใช่แล้วไหนจะเงินเดือนข้าราชการไหนจะงบผูกพันอะไรเต็มไปหมดอืม
ใช่ไหม ใช่ใช่กระทบหมด อืม